สวัสดีครับ ผมเบนซ์ดีบิ๊กไบค์นะครับ วันนี้เราอยู่ในรายการ Behind the Race แรงแซงทุกกฎขี่ ที่จะพาทุกคนที่หลงรักในความเร็ว มาพบกับเบื้องลึกที่คุณอาจจะไม่เคยรู้มาก่อน เกี่ยวกับความแรง และเบื้องหลังทุกการแซงในสนามจริง เปิดมาขนาดนี้แล้วหลายคนคงจะเดาออกว่า อี พี นี้เราจะมาพูดถึงความเร็วแรงจากเครื่องยนต์ของ Honda แต่ให้ผมพูดคนเดียวหลายคนคงอาจจะยังไม่เชื่อ เราไปฟังจากปากนักแข่งตัวจริง อย่างพี่ฟิล์มรัตภาควิไลโรจน์กันเลยดีกว่าครับ
ศักยภาพของเครื่องยนต์ทำให้ผมเร้าใจ ตอนนี้เราอยู่กันที่สนามช้าง International Circuit นะครับ อยู่ตำแหน่งที่โค้งสามนะครับ เป็นจุดที่ทุกคนเนี่ยจะรู้สึกตื่นเต้นเร้าใจ เพราะว่ามันเป็นจุดที่เราทำความเร็วสูงสุดของสนามแห่งนี้ ความเร็วสูงสุดที่ผมทำได้ตรงนี้นะฮะก็คือเกือบสามร้อยเลย คือเทคนิคการทำความเร็วสูงสุดของทางตรงก่อนเข้าโค้งสามนะครับ ก็คือเราต้องเข้าโค้งจากโค้งหนึ่งให้ดี มีความเร็วในโค้ง ใช้กำลังเครื่องยนต์นะครับ ส่งออกมาจากโค้งหนึ่งให้แรง เกียร์ที่เปลี่ยน รอบเครื่องที่เปลี่ยนก็ต้องแม่นยำ แล้วมันก็จะมาจบเกียร์หกนะฮะ ตรงนี้ความเร็วสูงสุดที่ได้ก็คือเกือบสามร้อย
พูดเลยว่า ซี บี อาร์ Series ตระกูลนี้เขาแรงจริงๆครับ ซึ่งความเร็วแรงที่ว่ามานั้นได้มาจากเครื่องยนต์ของ Honda นั่นเอง ซึ่งยิ่งพอบวกรวมเข้ากับเทคโนโลยีระดับ top class ยิ่งเพิ่ม feeling ความแรงในการขับขี่ที่สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น แรงทั้งในสนามแข่งและบนถนนจริง เรามาเจาะลึกกันเลยดีกว่าว่าเบื้องหลังความเร็วแรงนั้นมีอะไรบ้าง จุดแรกกับเครื่องยนต์สี่สูบเรียงที่ถ่ายทอดความแรงจากสนามแข่ง แต่แค่ความแรงตาม ซี ซี ของรถมันยังไม่พอนะครับ ยังแรงได้อีกกับ Ram Air Duct ที่มีขนาดใหญ่ รีดกำลังแรงม้าและให้แรงบิดได้สูงสุด พูดได้เลยว่าอะไรก็หยุดความแรงของ ซี บี อาร์ Series นี้ยากเลยครับ ถัดมาคือตัว Assist Slipper Clutch เทคโนโลยีที่จะช่วยลดแรงกระชากของล้อหลังได้ดี เมื่อเปลี่ยนเกียร์โดยไม่ทำให้รถเสียอาการเลยครับ และอีกหนึ่งจุดที่พิเศษมากๆ ในรุ่น ซี บี อาร์ สองร้อยห้าสิบ ดับเบิล อาร์ และรุ่นพี่อย่าง ซี บี อาร์ หนึ่งพัน ดับเบิล อาร์ อาร์ ตรงที่มี Quick Shifter เพิ่มเข้ามาด้วย เป็นเทคโนโลยีที่ช่วยเหลือการเข้าเกียร์แบบฉับพลัน เพื่อร่นระยะเวลาการเข้าเกียร์ทำได้ภายในเสี้ยววินาที โดยไม่ต้องกำคลัตช์ ซึ่งเทคโนโลยีนี้ปกติจะใช้ในการแข่งขันในสนาม MotoGP เท่านั้น ไปฟังนักแข่งตัวจริงกันครับว่า เขา confirm ความยอดเยี่ยมของเทคโนโลยีนี้ว่าอย่างไร
เทคโนโลยี Assist Slipper Clutch นะครับมันเป็นเทคโนโลยีที่ได้รับการถ่ายทอดมาจาก MotoGP เทคโนโลยีตรงนี้มันจะช่วยทำให้ผู้ขับขี่เนี่ยขับขี่ได้อย่างมั่นใจมากขึ้น คือในจังหวะที่เราลดเกียร์ลงนะครับ รอบเครื่องเนี่ยมันจะไม่สูงจนเกินไป จะสามารถควบคุมล้อหลังเราเนี่ยให้ smooth มากยิ่งขึ้น รอบเครื่องให้ smooth มากยิ่งขึ้นทำให้ผู้ขับขี่นะครับสามารถเข้าโค้งได้อย่างมั่นใจ หลังจากออกโค้งตรงนี้นะครับ เทคโนโลยี Quick Shifter ก็จะมาช่วยอีกก็คือเราสามารถบิดได้เต็มคันเร่ง โดยที่ไม่ใช้คลัตช์นะครับ เราสามารถเปลี่ยนเกียร์เนี่ยได้อย่างเร็วแล้วก็ต่อเนื่อง รอบเครื่องไม่ตกนะครับทำให้มีความเร็วสูงสุด
และทั้งหมดนี้คือเบื้องลึกและเบื้องหลังความเร็วแรงจากเครื่องยนต์และเทคโนโลยีที่ทาง Honda และเหล่านักแข่งอยากบอกต่อครับ หวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์กับคนที่หลงไหลในความเร็วแรง สามารถแวะเข้าไปลองสัมผัสความเร็วแรงได้ที่ Honda Big Wing ทั่วประเทศ หรือดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยฮอนด้า ดอท ซี โอ ดอท ที เอช และสำหรับใครที่อยากสัมผัสความเร็วแรง สามารถเข้าไปลงทะเบียนงาน Tag Experience Activity ที่ทางไทย Honda จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี วันนี้รายการ Behind the Race แรงแซงทุกกฎขี่ ขอลาไปก่อน และเจอกันใหม่ episode หน้า สวัสดีครับ